สัญชาตญาณสัญชาตญาณ คือความรู้ที่เกิดขึ้นมาได้เอง ในสิ่งที่มีชีวิตในจิตใจของสิ่งที่มีชีวิตเช่นว่าเด็ก มันก็รู้จักดูดนมเอง เด็กมันก็รู้จัก อร่อยเองรู้จักไม่อร่อยขึ้นมาเองในความรู้สึกแล้วก็มันรู้จักรักโกรธเกลียดกลัวขึ้นมาได้เองนี่ หรือกระทั่งว่ามันมีอายุสมควรมันก็รู้จักสืบพันธุ์เองโดยไม่ต้องมีใครสอน ความรู้ที่เกิดเองอย่างนี้เรียกว่าสัญชาตญาณ ถ้าในภาษาธรรมเราจะเรียกว่าพื้นฐานแห่งความรู้ที่จะต้องปรับปรุงขึ้นไปให้เป็น ภาวิตญาณ ไอ้ความรู้ที่รู้ขึ้นมาได้เองนะ มันยังไม่มีวิชาปัญญาอะไรนัก แล้วมันจะเกิดความรู้สึกว่าตัวตนว่าของตน แล้วก็มีความหมายมั่นเป็นตัวตนเป็นของตนแล้วมันก็โง่มีตัวตน มันก็เกิดอวิชชาเกิดกิเลสเกิดความทุกข์ นี่สัญชาตญาณเหล่านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องเอามา ควบคุมจัดการให้มัน พัฒนาขึ้นมาอย่างถูกต้อง อย่าให้ไปในทางเห็นแก่ตัวและเกิดเรื่องเกิดราว สัญชาตญาณแห่ง การกินอาหารอย่างนี้ต้องควบคุมให้ถูกต้องสัญชาตญาณแห่งการสืบพันธุ์อย่างนี้ต้องควบคุมให้มันถูกต้อง แม้แต่สัญชาตญาณ ที่มีประโยชน์เป็นธรรมะ เช่นสัญชาตญาณแห่งการมี ปัญญา รู้ตามแบบนั้น นั่นก็ไปในทางเห็นแก่ตัวรู้ไม่ถูกต้อง ก็ต้องมาทำให้มันถูกต้องสัญชาตญาณแห่งการมีสมาธิมีสติตามธรรมชาตินั้นมันไม่พอ ต้องมาพัฒนาให้มีสติสูงให้พอมีสมาธิสูงให้พอ แต่พูดอย่างนี้บางคนมันไม่เชื่อว่า สัญชาตญาณของสัตว์มันก็มีสติ สมาธิมีปัญญามีวิริยะมีอะไรมา เป็นพื้นฐานทั้งนั้นแต่มันไม่พอ ถ้าไม่มีสมาธิ สัตว์หรือคนมันก็เดินไปไม่ได้แล้วมันก็เดินไปไม่ได้แล้วมันก็ควบคุมอะไรไม่ได้ มันก็มีสมาธิตามสมควรมี ความจำตามสมควรมีสติตามสมควร ที่พอจะรอดชีวิตอยู่ได้แต่แล้วมันไม่พอที่จะดับทุกข์ ความทุกข์มันมหาศาล เราต้องพัฒนาธรรมะ น้อยๆเป็นเพียงสัญชาตญาณเนี่ย ให้เป็นภาวิตญาณญาณที่ได้พัฒนาแล้วทำให้เจริญแล้ว